สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของอดิศรเพียงเกตตอนนี้ก็ได้ออกมาไล่กรอีกแล้วครับท่านปมประมาณที่ว่าอะไรวะเนี่ยก้าวไกลเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเองแล้วก็ยังไงต่อจ้าก็ไล่ยาวนะครับท่านผู้ชมว่าตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จนี้ก็เพราะว่าไม่มีเพื่อนอะไรทำนองนี้ก็เกิดกระแสกดดันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็ทัวร์ลงบ้างก็เข้ามาชื่นชมนะครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีโดยอดิศรเพียงเกตครับท่านสสเพื่อไทยไล่กร บอกก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพราะไม่มีเพื่อนแต่แดกดันคนอื่นจนเกินเลยอะไรประมาณนี้และเป็นอย่างไรต่อจ้าโดยมีคำกล่าวนะเนี่ยในบทความกรอะไรว่าเนี่ยก้าวไกลจัดรัฐบาลไม่ได้เพื่อไทยรับไม้ต่อจัดต่อมีทั้งสรรเสริญเยินยอมีทั้งด่าทอสารพันก้าวไกลจัดไปไม่มีเพื่อนเหลียวหลังแลเลือนเย้ยหยันตัวเองจัดไม่สำเร็จแต่ตะบี้ตะบันสรรหาคำมาแดกดันจนไกลเกินอะไรประมาณนี้ ก็บอกว่าเป็นการพูดไปตามเนื้อผ้านะครับท่านผู้ชมก็เกิดกระแสปรากฏการณ์ทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็ทัวร์กำลังใจครับท่านแล้วบ้างนึงล่ะบ้างก็ทัวร์ฉะนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะยิ่งแต่งกรนี้อาจจะยิ่งทำพาพรรคพังหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้มรสุมมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยมรสุมที่ว่านี้อาจจะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นหย่อมๆหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ด้วยแล้วก็มรสุมเรื่องการเมืองนะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวรวมถึงตอนนี้ครับท่านสิทธาธิวารีนะเนี่ยหลังจากเมื่อวานได้มีข้อเสนอเฮ้ยให้เสนอชื่อประยุทธ์ไปเลยนะเนี่ยเพราะประยุทธ์จะอยู่ได้อีก1ปีก็เกิดกระแสต่างๆนานาถาโถมนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ชื่นชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันได้เป็นอีกรอบนึงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแค่ปี2ปีตามที่ศาลบอกถามทำไมหรือไม่ต้องเติมไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกรอบนึงแล้วก็ผลปรากฏออกมานั้นอาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ได้หรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านถามทำไมไม่รู้รู้มากไม่ได้นะครับท่านผู้ชมทำดีได้อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้มีการเสนอหรือว่าลั่นสมการใหม่มาอีกแล้วสิทธาธิวารีตั้งสมการบันได5ขั้นโหวตคนหนึ่งจะเอาอีกคนหนึ่งเหลือขั้นสุดท้ายต้องไปให้สุดที่ประวิตรอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าบทสรุปนี้จะจบที่ใครถามเรื่องอะไรจ้าเรื่องนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านตอนนี้โอลวนโอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวควบคู่มากับพุทธอิสระเว้ยเฮ้ยวันนี้ออกโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยโวยสื่อลำเอียงถามเลือกข้างเกินไปหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่า มาได้ทุกวี่ทุกวันนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็ไล่ยาวนะครับท่านผู้ชมอย่างกับเขียนเรียงความกันเลยทีเดียวแล้วกูจำเป็นต้องอ่านไหมบอกไม่จำเป็นต้องอ่านครับท่านเริ่มพูดทำไมพูดให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องอ่านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลัวท่านทั้งหลายนั้นจะไม่ได้รับทราบความเป็นไปของพุทธอิสระครับท่านออกมาโผล่หัวกระบาลไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปรวมถึงตอนนี้สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยสถานการณ์ของหลายๆฝ่ายนั้นก็ ได้เกิดคำถามต่างๆนานานะเนี่ยว่าเพื่อไทยเนี่ยจะไปไหวไหมปมไหนจ้าปมเลือกนายกนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยเสนอเศรษฐาทวีสินผ่านฉลุยแล้วอีกบ้างหนึ่งล่ะอีกบ้างหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเสนอเศรษฐายังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้วต้องเสนอแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมถึงจะผ่านอะไรทำนองนี้แล้วถ้าเกิดไม่ผ่านจะเป็นอย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมล้มทั้งกระดานกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะก็น่าจับตามองแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถ้าเกิดสมมติมีการ อะไรวะจะตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จนี้สมัยหน้าอาจจะมีจุดจบแบบสีนวลงูเห่าหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจหลังจากที่ตบัดสัตว์หรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากพรรคอนาคตใหม่นางสีนวลงูเห่าครับท่านก็ได้ย้ายไปภูมิใจไทยนะเนี่ยแล้วก็ยังมีหน้าโวไว้เฮ้ยขอให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมถามมึงวอนอะไรวอนหรือเปล่าบอกไม่ใช่วอนให้เลือกสีนวลงูเห่ากลับมาทำงานอีกสมัยนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากจะช่วยประชาชนต่างๆนานาแล้วก็ตอนนี้ประชาชนต่างๆนานานี้ก็กังวลนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ไม่กังวลปมไหนจ้าปมที่ว่าพรรคเพื่อไทยนี้อาจจะ สุดท้ายจะมีจุดแบบสีนวลงูเห่านี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านดังจนดับรับใช้นายสู่ตอนนี้ล้มละลายแทบจะไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวถามสำหรับใครเหรอจ้าน้องหนูสำหรับนางสีนวลนะครับท่านก็เล่นอิดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านโดยตอนนี้ก็ยังวุ่นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งระยองเขต3หลังจากที่สสก้าวไกลนั้นมีปัญหาคาราคาซังแล้วก็ลาออกไปตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็วุ่นทั้งพรรคอีกแล้วครับท่านดูเหมือนว่าตอนนี้ใกล้จะสูญพันธุ์ขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมในการสรรหาหัวหน้าพรรคนี้แม่มึงเอ๋ยก็ล้มไม่เป็นท่านะครับท่านบ้างก็บอกเนี่ยเจ้าอภิสิทธิ์กลับมาบ้างก็บอกว่าเจ้าคนนู้นคนนี้กลับมาแต่ว่าตอนนี้นั้นคน ที่ได้เป็นสสนั้นโอ้ยอัตราส่วนนี้มันไปอยู่ที่อะไรว่าเขียวอ่อนเขียวแก่นะครับท่านผู้ชมเฉลิมชัยอะไรพวกนี้นายเด็ดอิดอะไรประมาณนี้ประชาธิปัตย์วุ่นไม่หยุดยั้งครับท่านหมอบัญญัติแล้วก็สาธิตปิตุเดชะนั่นเนี่ยแย่งกันลงเลือกตั้งซ่อมเขต3ระยองแล้วถามว่าจะชนะไหมจ๊ะชนะนะครับท่านแต่ชนะที่ว่านี้ไม่รู้ว่า จะไปชนะที่ใครหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้กระแสก้าวไกลมาแรงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเอ้ยตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ติดตามนะเนี่ยว่าพรรคเพื่อไทยจะมีมติส่งด้วยหรือเปล่านั้นก็น่าจะไม่มีหรือจะมีนั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่วุ่นไม่หยุดหย่อนครับท่านสำหรับประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยสาธิตแล้วก็หมอบัญญัติแย่งกันลงซ่อมเขต3ระยองหลังสสก้าวไกลลาออกคาดว่ามติพรรคจะมีสรุปในวันนี้ในเร็ววันนี้ครับท่านโอ้ก็ไม่รู้จะวันไหนนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยขนาดเลือกตั้งหัวหน้าเผ่ายังไม่ได้เลยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมด้านตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ทำหล่อไม่หยุดยั้งครับท่านโผซัดมหาดไทยนั้นเนี่ยลักหลับประชาชนออกเกณฑ์ผู้ได้รับอะไรวะเบี้ยผู้สูงอายุใหม่เนี่ยส่อแววหมกเม็ดนะครับท่าน แล้วก็ประชาธิปัตย์จี้ประวิตรว่าเฮ้ยเร่งทบทวนด่วนระเบียบเบี้ยผู้สูงอายุเหตุกระทบประชาชนเข้าสู่การรับสิทธิ์โดยตอนนี้ดูเหมือนว่านี้คนเก่ายังได้เหมือนเดิมหรือไม่ไม่แน่ใจแล้วว่าแต่ผู้สูงอายุคนใหม่ๆที่จะเข้ามานี้สอที่ยังไม่ได้นั้นเนี่ยแล้วใครที่จะได้บ้างก็อาจจะเป็นคนที่ต้องไปแสดงตนว่าฉันมีความจนอย่างแท้จริงนะครับท่านกูก็งงเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าทางโฆษกรัฐบาลนั้นเนี่ยนางอะไรสักอย่างหนึ่งได้ออกมาบอกว่าเนี่ยโอ้ยวอนคนรวยเข้าใจนะที่เป็นผู้สูงอายุอะไรวะเนี่ยเพื่อที่จะเสียสละให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเหมือนกันครับท่านต้องติดตามสถานการณ์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านวันนอกลับมาหรือยังไม่แน่ใจแต่ผมทูนอไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ตอนนี้วันนอครับท่านรอศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดปมเสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่ในการโหวตนายกนี้คาดจะโหวตนายกในวันที่18หรือ22สิงหาคมนะครับท่านโดยถ้าเกิดล่าช้าไปกว่า22สิงหาคมนี้ตู่อันไตนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งบอกว่าชาวไทยมาจากเทือกเขาอันไตนั้นเฮ้ยวันที่24เที่ยถึงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีการจัดตั้งไม่ใช่อะไรแล้ววะโผกองทัพอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมโดยจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้ง3เหล่าทัพแล้วก็1ตำรวจกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะควรทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งไม่หยุดยั้งแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้คือดิสอีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมเม็ดใหญ่เต็มเบ้งครับท่านไม่มีการสับไก่กาหลอกห่อไรควบคู่ขนานมากับปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้โดยขนาดแบ่งบรรจุ500กรัม240บาท250กรัม140บาทค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกพุนครับท่านอันนี้ก็500กรัม200บาทนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอดเกรด A ครับท่านแบ่งบรรจุ100กรัม140บาทน้ำพริกมันปูน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกปลาสลิด89บาท3กระปุก250เสื้อวิบวับ Nut View โนสลิมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าโนสลิม Nut View ไม่อ้วนนั่นเอง400บาทพร้อมส่งก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านก็มาเริ่มกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีด้านภูมิธรรมเวชยชัยครับท่านถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นรองหัวหน้าเพื่อไทยหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่ลั่นเป็นไปไม่ได้นะเนี่ยที่เพื่อไทยจะกลับไปร่วมกับพรรคร่วมเดิม312เสียง8พรรคร่วมเดิมอะไรประมาณนี้แล้วก็ลั่นไม่เปลี่ยนตัวเศรษฐาหลังชูเงื่อนไขห้ามนั่งกระทรวงเดิมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้บางก็บอกว่าเนี่ยเพื่อไทยเดินหน้าต่อไปเลยเต็มที่ถามเรื่องอะไรเรื่องในการจัดตั้งรัฐบาลอะไรพวกนี้อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาแนะเพื่อไทยควรจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนไม่ใช่ควรจะโหวตนายกให้ได้ก่อนแล้วก็ตั้งครม.อะไรไปเรียบร้อยฟุบฟับฟุบฟับแล้วถ้าเกิดสมมติครม.ไหนทำท่าดีทีเหลวอะไรประมาณนี้ก็แนะให้ปลดไปซะแล้วก็ส่งก้าวไกลนะครับท่านส่งผลให้ตอนนี้ทั้งนายวราวุฒิศิลปะอาชาแห่งพรรคลูกปลาไหลมันมาพรรคอะไรแล้ววะพรรคชาติไทยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปสลับกับชาติไทยพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งอันนั้นก็ไม่ใช่ว่าชาติพัฒนากล้าแล้วก็ช่างมันนะครับท่านเอาเป็นว่าพรรคลูกบรรหารเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยต้องแบ่งกระทรวงให้เสร็จก่อนนะเนี่ยโดยรู้สึกว่าจะเป็นอัตรา9ต่อ1นะครับท่านไม่ใช่อัตราต่อรองฟุตบอลแต่อย่างใด บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติยกมือไปแล้วเนี่ยเอ้ยหวั่นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมว่าจะโดนบิดเบี้ยวอะไรทำนองนี้ควบคู่กับอนุทินตอนนี้ก็สอที่จะขอกระทรวงเดิมคือกระทรวงคมนาคมเป็นหลักอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือไม่รู้ว่าจะผ่านในการโหวตนายกด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้กระแสข่าวออกมาหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวครับท่านด้านไอ้กวนสวต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมที่มีประยุทธ์แล้วก็ประวิตรนี้เป็นคนแต่งตั้งจิ้มจิ้มกันเข้ามานี้โอ้ยก็ใส่เกือกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแม่มึงพอพิธาไม่ได้ก็จะไปคนนั้นพอคนนั้น บอกว่าจะเอาคนนั้นแล้วพอคนนั้นมาก็จะเอาคนนี้โดยโหวตพิธาจะเอาเศรษฐาโหวตเศรษฐาจะเอาอุ้งอิงโหวตอุ้งอิงจะเอาอนุทินโหวตอนุทินจะเอาประวิตรแม่มึงเอ้ยโหวตประวิตรมึงทำถูกนะครับท่านผู้ชมบันได5ขั้นจะไปสุดลงที่ตรงไหนต้องติดตามต่อไปนะครับท่านว่าใครจะได้เป็นนายกอันนี้ก็มาจากสิทธาธิวารีครับท่านพรรคไทยสร้างไทย14 สิงหาคมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนกระแสข่าวทัวร์ลงนางแบกนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้อย่างที่ได้แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นก็ได้ถามหาพี่แขกคำ ผกาแล้วเนี่ยโดยแขกคำผกาเคยบอกนะครับท่านผู้ชมโดยคำผกานางแบกพี่แขกนางบล็อกตอนนี้ก็อาจที่จะต้องไปหาเกาะอยู่แล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้นั้นเนี่ยประชาชนต่างๆก็แห่ถามไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วเนี่ยสำหรับเรื่องนี้แล้วผมจำเป็นต้องบอกอะไรต่อไหมจ๊ะเฮ้ยไม่น่าจะจำเป็นแล้วนะครับท่านผู้ชมถามทำไมล่ะจ๊ะก็เพราะว่าเมื่อวานแถลงไปแล้วครับท่านบางก็บอกว่าแบกจนพังนะเนี่ยอะไรจ๊ะพังคาบ้านทำนองที่ว่าแบกเพื่อไทยอะไรประมาณนี้แล้วก็ถามว่าเนี่ยพี่แขกเมื่อไหร่จะไปหาเกาะอยู่บ้างล่ะจ๊ะบ้างก็ให้การสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีด้านตอนนี้ครับท่านฟุกเดอะสตาร์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่พรรคเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทวีตสั้นแต่เจ็บจี๊ดที่เพื่อไทยไม่จับมือก้าวไกลยืน312เสียงเพราะ voter เกลียดกันนะครับท่านแยกย้ายกันไปดีแล้วอะไรประมาณนี้ ขณะหลังจากมีทวิตนี้ออกไปนะครับท่านผู้ชมชาวทวิตเตอร์ต่างๆนานาเนี่ยก็ได้มีความเห็นอย่างร้อนแรงครับท่านร้อนรุ่มหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจบ้างก็ทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าเลือกก้าวไกลและไม่เคยเกลียดเพื่อไทยเลยทำไมฟุกถึงเขียนข้อความแบบเหมารวมแบบนี้ขณะที่หลายคนบอกว่าต่อให้ไม่ชอบกันจริงก็ไม่ควรพลิกจุดยืนข้ามขั้วข้ามฝั่งหักหลังประชาชนแบบนี้นะครับท่านโดยฟุกพัชระลั่นเพื่อไทยไม่จับมือก้าวไกลพรรคร่วมเดิม312เสียงเพราะ voter ไม่ชอบกันแยกย้ายกันไปดีแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ออกมาจากผมครับท่านแต่ออกมาจากฟุกเดอะสตาร์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้อดิศรก็ไล่กรเหน็บก้าวไกลไม่ตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเพราะไม่มีเพื่อนแต่แดกดันคนอื่นจนเกินเลยอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงนะครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสรรหาคำมาแดกดันจนไกลเกินอะไรของมันวะเนี่ยก็แต่งเพลงอะไรวะแต่งกลออกมาเรื่อยเปื่อยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆคนนี้กลับมาแล้วครับท่านหลังจากที่พ่ายแพ้หมออองปฏิพัฒน์สันติพาดาแห่งพิษณุโลกที่เดียวที่เดิมที่แพ้นะครับถามว่าใครจ้า คือหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้โผล่หัวกระบาลมาแล้วครับท่านหลังจากที่เนี่ยทวงสสจากก้าวไกลต้องเป็นของไทยภักดีทำไมไทยภักดีไม่ได้สส ก็คนเลือกมึงน้อยอ่ะเนี่ยถ้าคนเลือกเยอะก็จะได้เป็นสสวรงค์โผล่หัวกระบาลเว้ยเฮ้ยสสสอบตกอีกรายหนึ่งเนี่ยเดือดไม่สบายใจอ้างไอลอแล้วก็ NGO รับเงินต่างชาติวุ่นวายแก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็ปล่อยให้มันเพ้อเพ้อเพอพาไปแบบนี้นะดีแล้วครับท่าน เพราะอะไรเหรอจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหาจุดยืนมันไม่ค่อยเจอเจออยู่แต่ที่พื้นครับท่านส่วนทางด้านตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยราเมศรัตนชเวงสับประโขงประจำประชาธิปัตย์ก็เป็นสสสอบตกอีกคนหนึ่งนะครับท่านเสลอสอนหมออองปฏิพัฒน์นะเนี่ยรองประธานสภาต้องระมัดระวังโพสต์ค้าเบียร์เสี่ยงผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้กฎหมายโฆษณาอะไรประมาณนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเก่งเหลือเกินถามเก่งในด้านไหน ในด้านการเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่มีคนเลือกนะครับท่านก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้สอบวุ่นอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นพรรคร่วมรัฐบาลใหม่นั้นเนี่ยจี้เพื่อไทยแบ่งกระทรวงแบ่งเค้กก่อนโหวตนายกยื่นเงื่อนไขขอดูกระทรวงเดิมอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติเงื่อนไขเป็นแบบนี้นะเนี่ยหลังจากที่เศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เชื่อว่าเพื่อไทยน่าจะส่งไปนี้แล้วก็บรรดาหลายๆคนมองว่าน่าจะไม่ผ่านได้ออกมาบอกนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยคนที่เป็นรัฐมนตรีนี้ไม่สมควรนั่งรัฐอะไรวะนั่งกระทรวงเดิมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากลัวจะโดนครหาว่าจะเป็นเหมือนกับรัฐบาลประยุทธ์เปลี่ยนแปลงแค่หัวเรืออะไรประมาณนี้แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นไหมจ๊ะบอกไม่รู้เหมือนกันครับท่านตอนนี้ดูเหมือนว่า พรรคร่วมรัฐบาลใหม่นี้จะมีข้อแม้เยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวบางส่วนก็แนะให้กลับไปร่วมกับก้าวไกลเหมือนเดิมนั่นเนี่ยบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยมันร่วมกันไม่ได้แล้วครับท่านอะไรประมาณนี้โดยพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็สวลอดช่องยื่นเงื่อนไขแบ่งกระทรวงให้ชัดเจนก่อนโหวตนายก ไม่มีเงื่อนไขห้ามนั่งกระทรวงเดิมหวังสารงานต่อนะครับท่านผู้ชมโดยมูอยู่มา4-5 ปีครับท่านไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะเนี่ยสำหรับการบริหารถามทำไมล่ะจ๊ะมันไร้ผลงานหรือไม่นะเนี่ยอันนี้ตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกมาผมก็อยากจะบอกให้ใจเย็นๆกันไว้นะใจเย็นๆกันไว้นะแล้วใจเย็นได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆวันนี้นะเนี่ยป้าโผลุงข้างบ้านปรากฏตัวอีกแล้วครับท่านหลังจากหายไปเนิ่นนานกันเลยทีเดียวถามป้าหายไปไหนเนี่ยนานเหลือเกินป้าเขาบอกว่าหลังจากที่ซื้อทุเรียนทอดไปประมาณ20ห่อนะครับท่านผู้ชมเขาก็เพลิดเพลินกับการกินโดยที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยผมก็คิดถึงป้าผัวลุงข้างบ้านป้าก็มาอีกแล้วตอกแตกตอกแตกบอกน้องหนูถามมีอะไรจ้าป้าบอกว่าช่วงนี้ไอ้ตู่วันไตมันหายไปไหนหลังจากที่บอกว่าเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เป็นคนไม่สำคัญแล้วนะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยตัวมันเพิ่งรู้เหรอว่าเนี่ยว่าเป็นคนไม่สำคัญหลังจากที่ตอนนี้แทบหายไปจากหน้าสื่อกันเลยทีเดียวยกเว้นที่ตอนบางช่วงนั้นเนี่ยข่าวไม่ค่อยจะมีสื่อก็จะไปถามแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าเป็นผมคงจะต้องยั่วเฮ้ยตูเมื่อไหร่มึงจะออกไอเวนไอไม่ใช่ยังไม่มี เฮ้ยมึงจะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยสำหรับอนาคตอะไรประมาณนี้จะพาไอโบ้เสกสกลไปอยู่ด้วยไหมถามทำไมเหรอจ๊ะโดยตอนนี้เริ่มจะเป็นที่ชัดเจนแล้วหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้ถามปมไหนจ๊ะปมที่ว่าจะเชิญพรรคไอ้ตั๋วนไปนะครับท่านผู้ชมมาเข้าร่วมรัฐบาลอะไรทำนองนี้โดยภูมิธรรมเวชยชัยแห่งเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยจอดเชิญพรรคที่ไอโบ้เสกสกลนะครับผลิตให้ประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นแคนดิเดตนายกอะไรประมาณนี้ภูมิธรรมจอดเชิญรวมธาตุรวมไทยเว้ยเฮ้ยมาพูดคุยอย่างเป็นทางการเมื่อได้ความชัดเจนว่าจะร่วมรัฐบาลกันนั้นอาจจะมีการประกาศอย่างชัดเจนอีกครั้งนะครับท่านอันนี้ก็เป็นโหนกระแสแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมก็ต้องเอามาแถลงเรียนไขให้ท่านทราบโดยทั่วกันครับท่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมหลายฝ่ายก็มองนะเนี่ยบางคนเนี่ย ผลงานแทบไม่ค่อยมีเลยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้า ภูมิธรรมนะครับท่านอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ก็ลั่นว่าเนี่ยยอมกลืนเลือดตอบดึงพรรคสองลุงหรือไม่ไม่ตอบดึงพรรคสองลุงหรือไม่ลั่นทุกคนมาจากประชาชนยอมกลืนเลือดเพื่อชาติโดยถ้าเกิดย้อนไปเมื่อพฤษภาธมิฬนะครับท่านผู้ชมสุจินดาคาบายุนก็บอกว่าเนี่ยยอมเสียสัตว์เพื่อชาติสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้า วุ่นวายเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นนายกได้ไม่กี่เท่าไหร่นะเนี่ย40 กว่าวันหรือว่าเท่าไหร่แล้วไม่อาจแน่ใจสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้โอ้กลายเป็นทระอะไรสักอย่างหนึ่งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ ก็วุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้สสสอบตกอีกคนหนึ่งมาอีกแล้วครับท่านโดยนายแทนคุณอิสระอะไรวะยี่แทนคุณนะครับท่านแล้วก็ราเมศวังเวงอะไรพวกนี้สัปปะคงประจำประชาธิปัตย์จี้ดำเนินคดีแล้วก็ปลดปฏิพัฒน์สันติพาดาไม่รู้ให้ปลดจากสสหรือว่ารองประธานสภานะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ปมที่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้โพสต์ภาพครับท่าน มันก็วุ่นวายไปเรื่อยเปื่อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้พรรคนี้กูก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านด้านเพื่อไทยนั้นเนี่ยก็ยังย้ำจุดเดิมไว้เฮ้ยดันเศรษฐาทวีสินชิงนายกรัฐมนตรีส่งชื่อเดียวไม่เปลี่ยนแปลงแน่มั่นใจเสียงหนุนเกินกึ่งหนึ่งนะครับท่านแล้วจะได้เกินอย่างที่ว่าไหมอันนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้สวลอดช่องต่างๆนานานั้นรู้สึกว่า จะเชื่อไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมโดยอย่าไปหลงเชื่อไอ้คำพวกสวง่ายๆนะครับท่านไอ้พวกนี้มันคดในข้องอนในกระดูกตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือเปล่านั้นผมก็บอกว่าดีไม่ใช่ ตายแล้วกูไม่ดีนะครับท่านแล้วตอนนี้บรรดาดาราสลิมหายไปไหนประชาชนถามมามากเหลือเกินท็อปดารณีนุชก็ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าที่ชลบุรีหรือที่ไหนสักแห่งเนี่ยแล้วก็เจ๊งแล้วก็ได้ออกมาโวยวายเล็กน้อยถึงปานหรือไม่นะเนี่ยโต้สื่อไว้เฮ้ยลั่นว่าเนี่ยร้านฉันไม่ได้เพิ่งเจ๊งนะถามแล้วไปทำอะไรอยู่ถามแล้วยังไงเนี่ยข่าวออกมาแบบนี้เจ้าตัวก็ลั่นว่าเจ๊งนานแล้วนะครับท่านโดยหลังจากได้ยินชื่อท็อปดารณีนุชนี่ผมก็นึกถึงเมียประวัติรัตน์นึกถึงนกสินใจเว้ยเฮ้ยหลังจากเมียประวัติรัตน์ท็อปดารณีนุชตุกยานีแล้วเนี่ยได้ทำการไปเต้นอิติปิโสภควานะครับท่านผู้ชมบนเวทีกปปส.
พร้อมกันนี้ตุกยานีครับท่านเห็นแล้วขำนะครับท่านแต่งตัวเลียนแบบนายกยิ่งลักษณ์แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้า สภาพนะครับท่านผู้ชมดีๆทั้งนั้นเลยครับท่านแต่ละคนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าชัดเจนแล้วหรือไม่นั้นปมที่จะดึงพรรคไอ้ตู่ไอ้ป้อมนะครับท่านผู้ชมเข้ามาร่วมรัฐบาลโดยมีการอ้างจากพลังประชารัฐเว้ยเฮ้ยว่าจะโหวตให้โดยไม่มีเงื่อนไขประชาชนก็เคลือบแคลงนะเนี่ยมันมีด้วยเหรอว่าเนี่ยของฟรีอะไรแบบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแล้วพรรคก้าวไกลจะมาโหวตให้เพื่อไทยไหมจ๊ะคิดว่าน่าจะไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เพราะว่า มีการสำรวจโพลอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีการเห็นด้วยอะไรเท่าไหร่ครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมถ้านายกหลุดไปถึงมือประวิตรนี่ก็ชิบหายกันใหญ่หรือจะไม่ชิบหายนะก็ไม่อาจแน่ใจติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งครับท่าน มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยขอคนรวยเข้าใจเฮ้ยกูจนนี่หว่าเฮ้ยอันนี้จะได้ไหมเนี่ยรัฐบาลโลดแจงดราม่าเบี้ยผู้สูงอายุยันคนเดิมยังได้อยู่แต่ขอคนรวยเข้าใจปรับเกณฑ์ช่วยคนลำบากครับท่านโดยตั้งแต่ตู่อันไตนี่มันอยู่นี่ก็ลำบากชิบหายกันทั่วหน้าแล้วนะครับท่านและเป็นแบบนี้จะทำอย่างไรต่อไปจ้าก็เรือหายต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยแต่แว่วๆมาว่านะเนี่ยถ้าเกิดสมมติยังไม่ได้อะไรวะรัฐบาลภายในกี่เดือนมานี้ถามจะเกิดอะไรขึ้นจ้ารู้สึกว่าแวตจาก 7% ตามที่เราไปซื้อของตามที่นั่นตามห้างสรรพสินค้าที่นี่แล้วก็จาก 7% นี้จะขึ้นเป็น 10% นะครับท่านผู้ชมก็เตรียมเรือหายกันได้เลยครับท่านแล้วเรือหายต้องทำอย่างไรจ้าก็ต้องหานะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ยังไม่ลงล็อกครับท่านและจะลงล็อกเมื่อไหร่นั้นเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมก็เริ่มเครียดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่หากชอบสินค้าแอดไลน์ NutView Shop เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน